วันพุธที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส และกองทัพธรรม ได้เดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อขอให้เร่งดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบวินัย และลงโทษทางวินัยต่อพลตำรวจโท นายแพทย์โสภณรัตน์ สิงหจารุ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโท นายแพทย์ทวีสิน เวชวิธาน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ โดยให้ออกจากราชการไว้ก่อน หลังมีมติแพทยสภาสอบจริยธรรมทางวิชาชีพ เวชกรรมของแพทย์ สั่งพักใบอนุญาตของทั้งสองท่าน ในกรณีอาการป่วยวิกฤตของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โดยการมายื่นหนังสือครั้งนี้ เพราะท่านทั้งสองกลับได้รับการเสนอชื่อเพื่อเลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามลำดับ ในการแต่งตั้งวาระนายพลปลายปีนี้ เพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างแก่ตำรวจผู้อื่นที่ทำหน้าที่เต็มที่ แต่กลับไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้ ซึ่งบรรยากาศหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้ เป็นไปอย่างเรียบร้อย มีการจัดกำลังตำรวจควบคุมฝูงชน ตำรวจในพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย นาย อำนวยความสะดวกด้านการจราจร โดยท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมารับหนังสือด้วยตนเอง โดยกลุ่มได้นัดหมายเพื่อติดตามทวงถามความคืบหน้าอีกครั้งในเดือนสิงหาคม หลังจากนั้นก็ได้เดินทางกลับยังเวทีคปท.สะพานชเมมรุเชษฐ์เช่นกัน